สวัสดีครับ ผมพุฒิพงศ์เตชะรุ่งผลนะครับ เรียนอยู่คณะสื่อสารมวลชน เอกถ่ายภาพและภาพยนตร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโปรแกรม Photo Scape นะครับ โดยการใช้โปรแกรมนี้ทำการ์ดวาเลนไทน์ให้กับคนรักกันนะครับผม เริ่มจาก โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม freeware นะครับ เพราะว่าเป็นการดาวน์โหลดฟรีได้ครับผม ก็เริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าโปรแกรมก่อน พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่จัดหน้านะครับ ก็ได้หน้าต่างแบบนี้มา ก็มีให้เลือกใส่รูปหลายรูปแบบนะครับ มีได้หลายรูปก็ได้ อันนี้ผมขอเลือกแค่3รูปพอ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่รูปภาพอยู่นะครับ พอเจอรูปภาพแล้วนะครับ ก็ดึงรูปภาพเข้ามาใส่เลยนะครับ ได้รูปภาพมา แล้วรูปภาพมาแล้วนะครับ ก็เอาอีกคนหนึ่งมาใส่ ครับผม แล้วก็สามารถใส่พื้นหลังเป็นสีให้ตรงตามวัน วาเลนไทน์ได้นะครับ เป็นสีชมพู ใส่กรอบสักนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม เป็นรูปหัวใจดีไหมโอ้ยแย่เลย อันนี้ผมยังไม่ใส่ดีกว่าครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวเข้าไปแก้ไขทีนะครับ เพราะว่าจะไปใส่พวกคำอวยพรอะไรด้วยนะครับ ก็ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือกดแก้ไขนะครับ ก็ได้มาเป็นแบบนี้ เราก็สามารถใส่กรอบในนี้อีกทีได้นะครับ แล้วก็เลือกดูกรอบว่าอันไหนสวยนะครับ อันนี้นะครับ เหมือนงานแต่งงานครับผม อันนี้ก็พอได้นะครับ เป็นวาเลนไทน์ดี เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะครับ เอานี้แหละครับ เข้ากับหน้าเทศกาลนี้ครับผม ต่อไปก็ใส่เส้นขอบสักหน่อยครับ เขาเลือกสี เอาสีชมพู สีชมพูอ่อน ก็กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่คำ อวยพรนะครับ เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ว่าจะอวยพรอะไรบ้าง ของเราเป็นวัน วาเลนไทน์ก็อวยพรวันวาเลนไทน์นะครับ ก็เลือกฟอนต์ได้นะครับ เอาฟอนต์ที่สมกับ วัน เลือกสีได้นะครับ เปลี่ยนสี ผมเอาเป็นสีขาวแทนนะครับผม แล้วก็สามารถเลือกเงาได้นะครับ มีเงา เส้นขอบ เส้นขอบ เส้นขอบก็ใส่ได้นะครับ เส้นขอบผมไม่เอาดีกว่า มันไม่สวยครับ พอได้ที่ตามต้องการแล้วนะครับ ก็กดตกลงนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่วางตำแหน่งไว้นะครับ จัดให้ดูสวยงาม แล้วก็เพิ่มคำอวยพรอะไรไปอีกก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยน แล้วแต่เราจะเลือกสีอะไรนะครับ ก็กดตกลงนะครับ จัดให้ดูสวยงามนะครับ ถ้ากลับมาแก้ไขก็คลิก2ครั้งนะครับ ที่ตัวนั้น ผมจะมาเพิ่มตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ก็ เสร็จแล้วก็เราก็สามารถปรับสีปรับความสว่างอะไรได้นะครับ แต่อันนี้ว่าเหมาะสมแล้ว ต่อไปก็คือการบันทึกนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็บันทึกเป็น แล้วก็พิมพ์ โฟลเดอร์ที่เราต้องการ เขียนชื่อ แล้วก็กดเซฟนะครับ เอาเป็นคุณภาพสูงเลยนะครับ JPEG นะฮะ ก็ เซฟเรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นการทำโปรแกรมทำการ์ดง่ายๆ ในโปรแกรม Photo Scape นะครับ ขอบคุณมากครับ